ใครอะปล่อยเลยเอาหลังบ้านได้หมดก่อนถ้าใครมันไม่รู้ความมันก็ปล่อยแม่งตายไปเลยเล่นซอนเดอยว จะไปเตีอยู่ในห้องที่ทุกเลกได้ความหวอดกลัวและก็ปิดกันตัวเองยนี้ฉันคม่ชอบเฮ้ที่ได้ยินหรือเปลาเธอเดินมาพกับกุญแจทีอยู่ในมือพี่ด้โก็คมาในมายบอกพามาชาจากที่มาก่อนบ r o เพียไมาสันแต่ว่าเรื่องมันยาวอยากใหอยู่กันนากับคนที่นาที่รอ I s a อยากให้เธออยู่คืนนี้ I pray จะกอดเธอท้งคืนนี้ก็แค่ถูกที่ฉันยอมเปิดใจอไม่ใช่วันเดียวจะต่อรอไปโอเคขอโทษบางครั้งไม่ดีอยากให้มีเธออยู่ในรอ เธออยู่ทุกเช้วาวันใหม่อยากให้มีเธออยู่หอ,องตลอดไปตัวฉันก็ไม่ได้พิเศษอยากให้เป็นยังไงฉันก็เป็นแบบ best ไอ้โน้น not perfect แต่ฉันนั้เชื่อใจแน่นอนนี่ก็บูเล่เเธอบอกอยากฟังเพลงรักโอเคเพลงนี้ฉันจัดไปให้เธอจะรู้เลไมมเธอหัวใจที่เคยแข็งมันละลายเมื่อได้เจอ Oh no baby ฉันก็มีงานอยากให้เธอได้เข้าใจอะ a l room my d e a เธอเป็นอะไรก็บอกให้ฉันได้เข้าใจ I don't know what i f e e l I'm a time machine, property. Low man, be a company. Yeah, ทุกโลกได้ความวาดกลวแล้วก hey, ็ไปเั okay, no. right. humans, ้นตัวแองอยอะฉันคงไม่ชอบ Hey พี่เ네็ได้ยินหรือเปล่าเธอเดเขทมาพบกับกุญแจที่อยู่ในมือพี่ทีก็คข้มาในไมายบาพามาชาจากที่มาก่อนนะพมาสั้นแต่ว่าเรื่องมันยาวอยากให้อยู่กันนานกับคุณแต่นานที่ราไเย์อยากให้เธออยู่คืนนี้ไงเบร์จะก็เธอทังคืนนี้กูคดถูกที่ฉันยอมติดใจไม่ใช่วันเดียวจะตลอดไปโอเคขาโทษบางครั้งไม่ดีอยากให้มีเธออยู่นั่นรอ่อนนินะอยากให้มีเธออยู่ทุกช้าวันให่อยากให้มีเธออยู่อต่อไป Редактор субтитров А.Семкин Корректор